สวัสดีครับผม Captain Joe นะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดปงสนุก ใต้นะครับ งานพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูโสภิตขันตยาภรณ์ครับ หลวงปู่กาชัยนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายทอดสดให้รับชมครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ตรงนี้เป็นสิงห์ครับสิงห์ ประชาชนก็ยังไม่มาเยอะนะครับ ทยอยมาเรื่อยๆครับ ก็ประลัมพิธี
ทดสอบหนึ่งสองสาม โลหนึ่งสองสามสี่ โลโล
เดี๋ยว จะพา ขึ้นไป ถ่ายรับชม เจดีย์วัดปงสนุกครับ
โลทดสอบ1 2 3 4โล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบโลทดสอบ1 2 3 4
นี่ครับสวยงามครับเจดีย์ครับ
โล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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โลโล1โลทดสอบโลโล
ข้อมูลผมลืมนะครับ
โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
จำไม่ได้ เป็น
โลโล
แต่ก่อน ศาลหลักเมืองอยู่ในวัดในตรงนี้นะฮะ ศาลหลักเมืองเก่า นี่เป็นบริเวณวัดครับปงสนุกใต้ครับ วัดปงสนุกใต้กับวัดปงสนุกเหนือ อยู่ที่เดียวกันนะฮะ แต่แยกชื่อกันทำไมไม่รู้
โลโลตอนนี้อัดด้วย
นี่ครับ
เดี๋ยวขอทดสอบ
โอเค พาไปชมศาลหลักเมืองครับ
โล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ โลโลโล
ศาลหลักเมืองเก่าอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แต่ก่อนน่าจะเป็นศูนย์กลางของ โอเคเดี๋ยวลงแล้วฮะ เจดีย์ครับ นี่ป้าๆก็ยายๆก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว
กลางคืนหนูก็คงต้มมันให้มันนิ่ม แกเป็นคนดูแล
เดี๋ยวตอนบ่าย 2:30เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีพิธีครับ พิธีถวายปราสาทพร้อมบริวาร 2:30ครับ แล้วก็ 4 โมงทำพิธีขอขมาและ อาราธนาสรีระสังขารขึ้นสู่ปราสาทสิงห์นะครับ แต่ตอนบ่าย
ก็ขอบคุณนะ
2:30ครับเดี๋ยว
โอ้ โอเคเนาะ
จะถ่ายให้ชมอีกทีนะครับ
โอเค ผมเนาะ
สวัสดีครับ